ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้ย กำลังจะกลับแล้วครับ ไม่ได้กลับคุณผู้ชม เพราะว่าเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย ที่ผมถ่ายปีที่แล้วนะครับ ไม่คิดว่าปีนี้มันจะเยอะขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็แก่พอดีเก็บด้วย เดี๋ยวเอาไว้ผมไปเปลี่ยนรถ เอารถกระบะมานะครับ จะมาขนเอา เพราะว่าชาวบ้านเขาเริ่มตัดทิ้งแล้วนะครับ ตัดเพื่อจะเอาไปทำเป็นสวนแตงนะครับ ตรงนี้เป็นสวนแตงชาวบ้านหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ เราต้องเก็บเพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ดีตัวหนึ่งที่ใครๆก็อยากได้นะครับ โดยเฉพาะเมล็ดแก่ คุณผู้ชายอยากได้เอาไปทำเป็นยากระตุ้นทางเพศนะครับ ตัวนี้อันดับหนึ่งเลยนะ กระตุ้นทางเพศ เอาเมล็ดของเขาไปคั่วแล้วก็เอาไปบดกินเหมือนกาแฟนะครับคุณผู้ชม แต่เมล็ดเขามันเล็กมากกว่าจะสะสมได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันเยอะมากจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าสรรพคุณอื่นๆมีอะไรบ้างครับ ดูคุณผู้ชม เยอะมากจริงๆ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ปีที่แล้วเจอแค่ต้นเดียวนะครับ มาปีนี้คุณผู้ชม โอ้โห แล้วเขาตัดทิ้งแล้วนะ สังเกตดู ชาวบ้านเริ่มตัดทิ้งแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะมาใส่เอานะครับ แล้วก็ให้น้องๆที่บริษัทเป็นคนเอามาแปรรูปนะครับ แกะเมล็ดเขาอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าใครอยากได้ยังไงลองติดต่อมานะครับ เพราะว่าเอาไปปลูกก็ได้คุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ว่าจะเอาไปทำเป็นยานะครับ สรรพคุณคุณผู้ชมของครอบฟันสีหรือว่ากระติ๊บข้าวนะครับ หรือว่าครอบจักรวาล เรียกได้ 3 ชื่อนะครับ คนอีสานก็จะฮ้องหมากกระติ๊บข้าว เพราะว่าสังเกตดูนะครับ ดอกของเขาเมล็ดของเขาคล้ายๆกระติ๊บข้าวเลย ลูกของเขานะครับ สวยมากๆ ดอกก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคุณผู้ชมนะ แต่ไม่มีแล้วอ่ะ เพราะว่ามันแก่นะครับ ช่วงที่แก่เต็มที่แล้ว ผมไม่ได้มาแถวนี้นานมากเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะยังอยู่ นึกว่ามันกลายเป็นสวนแตงไปแล้ว สรรพคุณของครอบฟันสีหรือว่าครอบจักรวาลนะครับ สรรพคุณรากของเขาช่วยแก้อาการอ่อนแอไม่มีกำลัง ด้วยการใช้รากแห้ง 60 กรัมนะครับ มาต้มกับขาหมู 2 ขา ผสมกับเหล้าเหลืองประมาณ 60 กรัม ใช้ต้มรับประทานตัวนี้จะช่วยบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีนะครับ คนที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียง่ายๆ ในอินโดจีนนะครับ จะใช้ดอกอ่อนเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ บำรุงร่างกาย แล้วก็รากของเขาก็ยังเป็นยาบำรุงร่างกาย ช่วยให้เจริญอาหาร ทั้งต้นช่วยบำรุงโลหิต ช่วยฟอกโลหิต ขับเลือดเสีย ช่วยบำรุงปอด ช่วยแก้โรคประสาทนะครับ ใบหรือทั้งต้นใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้โรคเบาหวานนะครับ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือใช้ยอดสดประมาณ 1 คืบประมาณ 15 ยอดนะครับนำมาต้มน้ำ6แก้วโอเลี้ยงจนเดือดดื่มขณะที่ยังอุ่นจนหมดนะครับตัวนี้จะใช้ได้ผลมากๆเลยนะครับน้ำตาลในเลือดจะลดลงเป็นผลดีต่อร่างกายมากๆนะครับตัวนี้จะไม่ลดฮวบฮาบเลยนะคุณผู้ชมนะจะค่อยๆลดนะครับแต่ถ้าลดลงเร็วอาจจะทำให้เราอาการหน้ามืดตามมานะครับนอกจากนี้ทั้งต้นยังช่วยเป็นยารักษาโรคความดันโลหิตนะครับคนที่เป็นความดันโลหิตก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าจะมาคู่กันเลยกับเบาหวานนะครับนอกจากนี้โรคลมบ้าหมูโรคลมชักก็ให้ใช้ทั้งต้นของเขานะครับมาต้มน้ำดื่มได้เลยนะครับดื่มขณะอุ่นๆประมาณ 2-3 ครั้งต่อวันโรคนี้จะหายไปทันทีเลยนะครับถ้าเป็นนานเกิน5ปีก็ให้ดื่มทุกวันเป็นเวลา1ปีก็จะหายนะครับนอกจากนี้คนที่มีอาการหูอื้อหูหนวกปวดหูลมออกหูก็ให้ใช้ทั้งต้นมาต้มน้ำดื่มนะครับหรือหูอักเสบเรื้อรังก็ให้ใช้รากแห้งประมาณ 15-30 กรัมข้าวเหนียวประมาณ1ถ้วยนะครับหมูไร้มันหรือเต้าหู้แทนข้าวเหนียวก็ได้ปริมาณพอสมควรแล้วต้มน้ำรับประทานนะครับนอกจากนี้คนที่เป็นคางทูมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอามาต้มน้ำดื่มได้นะดูนะครับอันนี้ก็ต้นอ่อนๆอยู่เลยนอกจากนี้นะครับคนที่เป็นโรคเจ็บคอทอนซิลอักเสบก็ให้ใช้ทั้งรากทั้งต้นนะยังช่วยแก้ไอแก้หลอดลมอักเสบนะครับด้วยการเอามาต้มกับน้ำส้มสายชูประมาณ1ชั่วโมงจากนั้นเอามาอมอาการก็จะดีขึ้นเหมือนกันนะครับช่วยแก้ทอนซิลอักเสบโดยใช้ทั้งต้นสดประมาณ 40-80 กรัมนำมาต้มน้ำรับประทานได้เหมือนกันถ้าไม่เอาไปต้มน้ำส้มสายชูนะครับนอกจากนี้คนที่เป็นคอตีบเหมือนกันก็เอามาต้มน้ำดื่มนะครับรากยังมีรสชุ่มเย็นสรรพคุณเป็นยาช่วยแก้ร้อนอาการร้อนชื้นนะครับนอกจากนี้ทั้งต้นยังมีรสสุขุมนะครับออกฤทธิ์ต่อตับต่อปอดลำไส้ไตเป็นยาแก้หวัดแก้ไอแห้งได้เป็นเหมือนกันนะครับคนที่เป็นโรคไข้ผอมแห้งก็ใช้รากเมล็ดแห้งยังแก้หืดแก้เสมหะละลายเสมหะแก้อาการสะอึกได้นะครับแล้วก็คนที่ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับก็ให้ใช้ทั้งต้นได้เลยนะครับเอามาต้มน้ำดื่มนะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อทั้งบิดท้องร่วงบิดมูกเลือดมูกขาวได้หมดเลยนะครับคนที่เป็นพยาธิในท้องนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะสรรพคุณมีเยอะมากๆเลยและคนที่เป็นโรคไตนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดก็ใช้รากของเขาเอามาต้มน้ำดื่มนะครับช่วยรักษาโรคไตช่วยอาการสมานแผลต่างๆช่วยรักษาแผลเรื้อรังหรือคนที่เป็นโรคเรื้อนก็ใช้ทั้งต้นเหมือนกันคนที่เป็นฝีก็ใช้ทั้งต้นเหมือนกันนะครับจะช่วยให้ฝีแตกเร็วขึ้นโดยการนำเมล็ดมาบดเป็นผงแล้วมาชงน้ำสุกอุ่นๆรับประทานนะครับหรือคนที่เป็นหนองเป็นสิวเป็นฝีนะครับอยากให้แตกเร็วก็สามารถเอาใบนำมาตำพอกได้เลยนะครับนอกจากนี้คนที่เกิดอาการคันจากภูมิแพ้ก็ให้ใช้ต้นแห้งประมาณ80 กรัมมาต้มกับเนื้อสันหมูประมาณ200 กรัมนะครับโดยต้มเป็นน้ำแกงรับประทานจนอาการจะหายแล้วก็ตัวนี้ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะเมล็ดแห้งอย่างที่ผมบอกเนาะวันนี้ต้องมาเก็บเพราะว่าเมล็ดแห้งของเราสามารถกระตุ้นทางเพศได้นี่ไงอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะขยี้ให้ดูนะครับคุณผู้ชม ว่าเมล็ดมันเป็นยังไงนี่คุณผู้ชมครับเมล็ดมันจะอยู่ตรงชั้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กระเทาะมันออกมานะ ไม่เยอะนะคุณผู้ชมเมล็ดแห้ง เดี๋ยวนะผมขยี้ก่อน นี่เนี่ยเห็นไหมครับ เล็กๆนี่คือเมล็ดแห้งนะครับ ตัวนี้แหละที่เอาไปทำคล้ายๆกาแฟนะ เอาไปคั่วนิดนึงแต่ไม่ต้องร้อนมาก แล้วมาบดเป็นผงนะครับ คุณผู้ชายเอาไปกินได้เลยนะ ตัวนี้กระตุ้นทางเพศได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะมาเก็บ จะมากับน้องๆนะครับ เอารถกระบะมาใส่เอาเลย ตัดเอาไปเลยทั้งต้นเนี่ยครับ เพราะว่าชาวบ้านยังไงเขาก็ถอนทิ้งเหมือนเดิม เขาไม่เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะทำสวนแตงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ต้นกระติ๊บข้าวหมากกระติ๊บข้าว หรือว่าครอบจักรวาลนะครับ เป็นยาสมุนไพรที่ดีตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคต่างๆ ลมบ้าหมู โรคไต หรือว่าลมชักนะครับ อันนี้กินได้นะคุณผู้ชมนะ แถมเมล็ดของเขายังเอาไปทำเป็นกาแฟสำหรับคนที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือว่ายังไม่เสื่อมก็ได้ เอาไปกินกระตุ้นได้นะครับ ชงเหมือนกาแฟกินได้เลย ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ